เฮ้ยบัว
ทำไมหัวใจมันเต้นแรงจังเลยอะ อย่าบอกนะว่า หรือว่าเราจะชอบเต้นจริงๆ เฮ้ย
จะเข้าห้องเหรอบัว
พายเป็นไงบ้างอะ
พายเหรอ ก็ปกติดีนะ ทั้งสวย ทั้งขาว
แต่ตอนที่ฉันคุยกับออสการ์แปลกๆก็มาถามฉันเรื่องแฟนแล้วอยู่ก็มาจับมือฉันอะ
แปลกยังไง ฮะตามไปทำไมวะแก
จะรู้ปะ
งั้นต่อไปนี้เราจะเดินเป็นเพื่อนเธอเองนะ
เราว่าไม่เป็นไรดีกว่าไปบัว
ไปไปไป
เฮ้ย ไม่นึกเลยว่าครูที่โรงเรียนเก่าจะมาสอนโรงเรียนนี้ด้วยเนี่ย
เยพาย เยพายใช่ไหมเนี่ย
นี่มันครูที่โรงเรียนเก่านี่นะ ไม่รู้ว่าจะมาสอนประจำหรือมาสอนชั่วคราวเนี่ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ครูจะพูดถึงเรื่องเราในโรงเรียนเก่าหรือเปล่าเนี่ย
พาย
มาวิน อ้าหยุด หยุด อ้ายเฮ้ย อ้ายเจ็บ เฮ้ย
อาปาก
เฮ้ย
กินเข้าไป
ไม่กิน
อ้าปากดิเว้ย
ไม่เอา
กินเข้าไป
ไม่เอา
กิน
อย่าเข้ามา ไม่ไป
มานี่
โอ๊ยไม่ไป ไป
มานี่
ไปฉัน
ใช่เราเอง ไม่นึกว่าจะเจอเธอที่นี่
โหอย่าบอกนะว่าเธอเรียนที่นี่เหมือนกันอะ
ใช่เรามาเรียนที่นี่แหละ เธอยังจำเรื่องตอนที่เราอยู่โรงเรียนเก่าได้ไหม แล้วเธอก็ยังจะคงจำได้อยู่ใช่ไหมว่าเรายังมีคลิปเธออยู่
เฮ้ยมาวินยังมีคลิปนั้นของเราอยู่อีกเหรอ อย่าถ่ายนะอย่า
ถ้าเธอพูดเรื่องเราที่โรงเรียนเก่าให้คนอื่นฟังนะ เราจะส่งคลิปนั้นให้เพื่อนๆดู แล้วเราจะโพสต์ลงโซเชียล
อย่านะอย่า
จำไว้นะ อย่าไปพูดเรื่องของเราไปให้ใครฟัง จำไว้
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยไอมาวินไอคนชั่วนั้นมันมาเรียนที่นี่ด้วยอ่ะ อ้าย
โอ้ยฝนจะตกอะไรตอนนี้เนี่ย จะถึงโรงเรียนละ
เฮ้ยนั่นบัวนี่หว่าทำไมไม่เอาร่มมาวะเนี่ย เฮ้ยบัว
อะไร
นี่บัวฝนตกขนาดนี้ทำไมเธอไม่ยอมพกร่มมาเนี่ย
ก็ตอนแรกใครมันจะรู้ว่าฝนมันจะตกอ่ะ ก็ไม่ได้พาร่มมาไง
เธอนี่จริงๆเลยอ่ะเอาร่มฉันไป
ไม่เอา
เอาไปเถอะหน้า
ไม่เอา
เอาไปเถอะ
ไม่เอา
เอาไปหน้าเอาไปเถอะ
ไม่เอาโอ๊ยไม่เอาไง
เอาไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบัว
เฮ้ย นั่นติดตั้งกับบัวนี่หว่า ถูจีกันกลางฝนเลย เข้าไปแซวดีกว่า
โอ้ยเอามานี่
อ่ะเอา
ไตตันนะไตตัน
แหมตอนแรกไม่เอา น่ารักจังอะ
เฮ้ยไททัน นายนี่กินไม่เลือกที่จริงๆเลยนะตั้น
กินไม่ได้อะไรของนายวัตเตอร์
ก็เมื่อกี้ไง ที่นายจูจีกับบัว คิดว่าเราไม่เห็นเหรอ
พูดอะไรเราปากวัตเตอร์คนอื่นได้ยินเข้าอ่ะมันจะดูไม่ดี
ก็มันเรื่องจริงอ่ะฉันเห็นมากับตา จะไม่ให้พูดได้ไง
หยุดเลยพัตเตอร์อย่าทำให้ฉันต้องอารมณ์เสียตอนเช้านะเว้ย
อยากรู้จังถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกพาย พายจะมองนายเป็นคนยังไง
อย่าแม้แต่จะคิดถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปคนเดียวที่จะจัดการอ่ะคือนายพัตเตอร์
สนุกว่ะ
ทำไมหัวใจมันเต้นแรงจังเลยอะ อย่าบอกนะว่า หรือว่าเราจะชอบไตตันจริงๆ โอ๊ยบ้า เราคงจะไม่ได้ชอบไตตันจริงๆหรอก
อยากคุยบัวจังแต่ทักบัวว่าอะไรดีวะ เขินว่ะ
แต่นั้นเข้ามาแล้วเราควรทักว่าไงดีอะ อ๋อบอกเรื่องล่มดีกว่า
บัว เตยแล้ววะ
มีอะไรหรอ
เปล่าอ่ะแค่จะทักว่ามาแต่เช้าเลยนะ เออบัว เมื่อเช้าฉันเห็นเธอ
ไอ้เต้ยฉันบอกเลยว่าอยากพูด
อะไรหรอ
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะอีเต้ยมันแค่ละเมอเฉย
โอ้ย โอ้ย วันนี้ช้าได้ไงเนี่ย โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ย
เอาพายมันเพราะมาวินเลยอะรู้จักกับมาวินเหรอ งั้นดีเลยเดี๋ยวเราจะนำพายรู้จักนี่พาย พายนี่มาวินจริงๆแล้วอ่ะพายอ่ะเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับพวกเรามาก่อนแต่เพิ่งย้ายกลับมา
ขอบคุณนะบัวที่แนะนำให้รู้จักอะ ฉันอยากรู้จักมันอยู่พอดีเลย
หน้า ทำอะไรอยู่อะวันก่อนอะสีแดงที่ติดเสื้อซักออกปะ
ทำไมบัวยังมาถามเราอีกอะ หรือว่าสะใจที่ทำแบบนั้นกับเรา ทำไมแก้วนั้นไปอยู่ที่บัวได้อะ หรือว่าคนที่สาดน้ำใส่เราคือบัว
หน้าตกลงซักออกปะ
ก็ซักออกอยู่นะ
บัวมานี่ก่อนดิมาช่วยดูนี่ก่อน
อ๋อโอเคก็ได้ มีอะไรให้ช่วยเหรอ
นี่ดูให้หน่อยตรงนี้มันตอบอะไรวะ
บัวไตตัน หึอาน่า อาน่าเมื่อวันก่อนฉันเห็นคราบอะไรไม่รู้แดงๆติดเต็มตู้ไปหมดเลย
ตู้ล็อกเกอร์เหรอ
อืมใช่
อ๋อ ฉันโดนเองอะ อยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้อะเอาน้ำสีแดงๆมาสาดใส่ฉันอะ
อ้าวแล้วใครเป็นคนทำเธอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าใครเป็นคนทำ
แสดงว่าคนที่ทำเธอต้องเป็นคนที่ไม่ชอบเธอแน่เลย คราวนี้เพื่อนรักจะต้องแตกกันแน่
โอเคขอบใจมากบัวไปละ
ไตตัน ไตตัน
เอ้าพายมีอะไรเหรอพาย
เราขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ได้ดิเธอมีอะไรเหรอพาย
คือตั้งแต่ที่ฉันย้ายมาโรงเรียนเนี้ยฉันยังไม่มีเพื่อนสนิทเลยอะ คือเพื่อนสนิทเราที่เคยมีอะย้ายออกไปหมดแล้วอะ เราก็เลยเหงาอะบางครั้งอะเราก็ไม่รู้ว่าเราอะจะเดินกับใคร หรือว่าจะคุยกับใครหรือว่าจะกินข้าวกับใครอะ
เธอลองไม่ไปถามพวกผู้หญิงอะบัวอาน่าเธออยู่กับเขาดีกว่าเรานะ
แต่ว่าคนที่เราไว้ใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเธอนะนะเลยต้องช่วยเหลือเราเถอะ
แล้วคนอื่นจะไม่เข้าใจผิดเหรอ
คนอื่นที่เธอหมายถึงอะหมายถึงบัวหรือเปล่า
คนอื่นที่เราหมายถึงอะคือออสการ์ไงเธอไม่อยากให้เราทะเลาะกับออสการ์ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่วันนี้ออสการ์ไม่มานี่ไม่เป็นไรหรอกนะไตตันนะ นะ
เออก็ได้
เย่งั้น ไปกัน
เอาน้ำแดงไปให้อาน่าดีกว่าอาน่าเขาจะชอบ เฮ้ย พายกับไตตันเดินจับมือกัน อ๋อ ก็เขาเคยเป็นคนคุยกันนี่ ก็ไม่แปลกใจที่จะยังชอบกันอยู่
ฉันเตือนไว้เลยพอตเตอร์ ถ้าฉันกับพายทะเลาะกันเรื่องนี้ ฉันจะเอาเรื่องนี้ถึงที่สุดจำไว้
สองคนนี้อยู่ด้วยกันตลอดเลยว่ะ มันไส้แต่ถ้าอาน่าถามอะว่าใครใช้ทำให้ตอบว่าบัวนะ
ได้เลยแลกแค่นี้เอง
ช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงพายนี่
เฮ้ย เฮ้ย อ้ายหยุด อ้าย
เฮ้ย
เธอพูดมาดิบัวว่าเธอเกลียดฉันอะเธอไม่ชอบฉันอะ
ไปเถอะนะเอาไปเถอะเฮ้ยบัว
ถ้าไม่กินนี่
เฮ้ยบัว
เอาไปยังไม่ได้จับ
จับร่มจับร่ม
เออไป
เฮ้ยบัว
เข้าตา น้ำเข้า